สวัสดีค่ะผู้ชมทางบ้านค่ะ วันนี้บอกขายสไตล์แลนแลนค่ะพาผู้ชมทางบ้านมาดูที่ดินอีกหนึ่งแปลงนะคะ ขายพร้อมบ้านค่ะ คือบ้านหลังนี้นะคะ บ้านหลังนี้ค่ะที่เราเห็นอยู่นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปชมรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าที่ดินแปลงนี้เนื้อที่เท่าไหร่ค่ะ สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
วันนี้พาผู้ชมมาอยู่ที่ไหนคะเนี่ย
ตรงนี้อยู่ที่จอมบึงค่ะ ตำบลปากช่อง อำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรี
จากตรงนี้ออกไป ตำบลปากช่องนี่กี่กิโลคะ
11 กิโลเมตรค่ะ
แล้วไปจอมบึง
9 กิโลเมตร
ไปจังหวัดราชบุรี
30 กิโลเมตร
ไปกรุงเทพมหานคร
98 กิโลเมตร
98 กิโลเมตรนะคะ
ค่ะ
ที่ดินแปลงนี้เนื้อที่เท่าไหร่คะทั้งหมด
4 ไร่กับ 97 ตารางวาค่ะ
รูปโฉนดนี้เป็นที่ดินแปลงนี้ รูปโฉนดก็ คือยาวเป็นผ้าขาวม้าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะไปดูกันว่าหน้ากว้างประมาณเท่าไหร่คะที่ดินแปลงนี้ หน้ากว้างประมาณเท่าไหร่คะ รบกวนเจ้าของที่ชี้แค่จุดก็พอ
ตรงเนี้ยค่ะ ตรงเสานี้เลยเสาข้างหน้าเลย ก็ยาวไปถึงเสานู้นนะคะ เนี่ยเสาตรงเนี้ยค่ะ
เสานี้นะ
ค่ะ
เสานี้นี่คือหลักหมุดอยู่ตรงนี้นะคะ ที่ดินของเราค่ะ หน้าบ้านหน้าที่ดินนะคะ เป็นถนนคอนกรีตนะคะ
1 ต่อ 4
แล้วก็ปากทางเข้าค่ะ นี่คือทิศตะวันออกนะ
1 ต่อ 4
ปากทางเข้าบ้านค่ะ ถนนเข้าบ้านคืออยู่ทิศตะวันออกค่ะ แล้วก็หน้ากว้างมาถึงกอไผ่ไหมคะ
ถึงค่ะถึงเสานั้นเลยค่ะ
อ๋อจะมีหลักเขตอยู่ตรงนั้นนะ ปอที่ดินแปลงนี้หน้ากว้างประมาณเท่าไหร่นะ
ประมาณ 1 เสาไฟ
เสาไฟฟ้าสี่เฟสนะเนาะ
ใช่
อ๋อ
1 เสาไฟเนี่ยประมาณเห็นไหมคะ
โอเค เดี๋ยวเราพาผู้ชมเดินไปคือ
เนี่ย ให้คุณผู้ชมดูนะคะเนี่ยอย่างประมาณเสาไฟเนี้ยยันเสาไฟนู้นอะ ประมาณเดียวกัน
ประมาณนะประมาณเดียวกันเนาะอ๋อเนี่ยจากเสานี้
จากเสานี้ค่ะจากเสานี้
เดี๋ยวเราพาเดินไปดูด้านในนู้น เพื่อนบ้านล้อมรอบเลยนะคะ ที่นี่ใช้น้ำอะไรคะ
น้ำประปาได้ค่ะ น้ำบ่อก็ได้ เพราะตรงนี้มันมีบ่ออีกข้างหนึ่งบ่อนี้อีกบ่อหนึ่ง แล้วก็มีบ่อเสมอข้างในที่ว่าปลูกข้าวโพดอีกบ่อหนึ่ง
คือปกติแล้วเนี่ยเราใช้น้ำประปาใช่ไหมคะ ที่บ้านใช้น้ำประปานะอ๋อ
ใช่ค่ะ ประปาก็อยู่ข้างนอกเลยค่ะ น้ำก็ไหลตลอด
ค่ะ นี่คือหลักเขตมาถึงตรงนี้ค่ะ
อันนี้คือถนนของอบต.หรือว่าของ
จะมี รั้วยาวเข้าไปข้างในเลยเห็นไหมคะ
อบตค่ะ
ถนนหลวงของอบต.ใช่ไหมคะ
ผู้ชมเห็นไหมยาวเข้าไปข้างในเลยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ ที่ดินพร้อมบ้านนะคะ แปลงนี้ขายที่ดินพร้อมบ้านค่ะ4ไร่97ตารางวาค่ะ แล้วก็จะมีหลังข้างนอกอีกหลังหนึ่งเดี๋ยวเราจะพาผู้ชมไปดูนะ ถ้าท่านสนใจที่ดินแปลงนี้ค่ะ แล้วถ้าไม่ต้องการบ้านหลังข้างนอกค่ะ เจ้าของบ้านก็บอกว่าเดี๋ยวรื้อให้แล้วก็เคลียร์ เคลียร์ดินให้ด้วยใช่ไหมคะรื้อแล้วก็เคลียร์ด้วยค่ะ
แนวรั้วเพราะเราเขาเจ้าของจะมีแนวรั้วให้เราดูนู่นยานู่นอ่ะ
นี่นะคะ
อ่า
สุดแนวรั้วนู่นเลยเนาะ
อ่าใช่
4 ไร่
อืม
อยู่ในหมู่บ้านนะคะ ที่ดินแปลงนี้ดูค่ะเพื่อนบ้านอยู่ข้างหน้าแบบนี้ แล้วบรรยากาศ
โอ้สวยมากบรรยากาศดูค่ะดูเขาทางนู้นค่ะ
ทิวทัศน์ อ๋อ
แพลนไปเขาตรงนู้นเลยค่ะสวยมากดู
นี่อยู่อำเภอจอมบึงนะคะ จอมบึงจังหวัดราชบุรีค่ะนี่ค่ะ
ดู โอ้โห
ระยะทางออกไปกรุงเทพมหานครตามที่เราบอกค่ะไม่ถึง100 กิโลนะ ถ้าท่านใดชอบบรรยากาศแบบนี้นะ แปลงนี้เป็นอีกหนึ่งแปลงค่ะ ตอบโจทย์มากเลยค่ะ สวยงามมาก สวยงามมาก เดี๋ยวจะพาผู้ชม เดี๋ยวเดินไป
<laughs>
ถนนนี้เป็นถนนในที่เขาเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ่า
อ๋อไม่ใช่สาธารณะนะ
ค่ะ
เพราะว่า
ถนนที่นายกเว้นไว้เพราะว่าล็อกนี้เขาทำอ้อยยาว
อ๋อโอเคเดี๋ยวเราจะพาผู้ชมเดินไปดูด้านโน้นค่ะ
อืม
ไปดูสุดแปลงจะมีบ่อเหรอ
มีบ่อค่ะบ่อน้ำ
บ่อน้ำนี่อยู่ในที่ดินของเราไหมคะ บ่อน้ำอยู่ในที่ดินของเราไหม
ใช่ค่ะ
อยู่ในที่ดินของเรานะ
อันนี้ก็บ่อพี่ อันนี้ก็บ่อขุด
ตรงไหน
เนี่ยค่ะ ที่มีเสาขึ้นเนี่ยบ่อขุด
อ๋อ นี่บ่อขุด เราสามารถดึงน้ำจากบ่อของเรานี่ขึ้นไปใช้ได้
ใช่ ได้ค่ะได้ แต่หนูยังไม่ได้ต่ออ่ะ
นี่ค่ะ คือพร้อมบ้านหลังนี้นะคะ พร้อมบ้านหลังนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปถ่ายด้านหน้ากัน นี่เราพาเดินมาด้านหลังค่ะ เดินมาด้านหลัง
โอ้อากาศดีมากเลยถ้าไม่ร้อน
โอ๊ย
ไม่ร้อนเลย
อืม
รำคาญหมวกปลิวมากเลย <laughs> หมวกนี่ปลิวดีจริงๆเลย ลมแรงค่ะ ลมแรง บรรยากาศดีมากเลยอะ แต่อย่างว่าแหละ
ตอนคืนหนาวไหมอะ
เย็นค่ะ
โอ้แสดงว่าต้องอากาศดีมากเลยสิ
อืมอากาศเย็นใช่ไหมคะ อืม
กลางคืนมานะ
ต้องเปิดพัดลมไหม
เอ๊ะ แล้วเหตุ
เปิดพัดลมไม่ต้องเปิดแอร์เลย
เอ๊ะ จะขายเพราะอะไรคะเนี่ย
ก็เหมือนว่าลูกชายจะแต่ง
อ๋อ
ลูกชายจะแต่งแล้วเราก็เลยแล้วเขาให้ไปอยู่กับเขาที่นู่นที่หนองนกกระเรียน
อ๋อ
ก็เลยจะขาย
จะไปอยู่กับลูก
อืม
ค่ะ
นี่สุดยัง
ยังค่ะนู่นนะพี่นู่นน่ะ
อย่างนู้นสุดค่ะสุดรั้วนู่นน่ะพี่
สุดรั้วนู่นเลยเหรอ
อ๋อค่ะ
ค่ะ
แล้วด้านหลังปลูกข้าวโพด
ค่ะ
อ๋อ
โอ้สวยมากที่สีไร่
เนี่ยต้นเนี้ยค่ะเป็นสตอ
อุ้ยสวยสวยสวย
บ่อสเมิร์ฟหนูค่ะ
นี่นะ
ค่ะ
อันนี้ก็คือบ่อ
ค่ะนี่น้ำดูดทั้งปีไม่แห้ง
นี่นะ
ค่ะ
ก็คือเราดึงน้ำจากตรงนี้ไปใช้ทำการเกษตรของเรานะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ทำการ อันนี้ด้านนู้นก็คือสุดดงอ้อยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วที่ดินแปลงนี้ด้านหลังเนี่ยจะแคบกว่าด้านหน้าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แคบกว่านิดนึง
นิดหน่อย นิดหนึ่งนะตามโฉนดที่เราดูค่ะ
ค่ะ เพราะว่ามันที่มันยาว
โอ้
มะกอกรอบไหมคะเนี่ย
อันนี้กรอบดีค่ะ
สวยงาม ขโมยได้ไหม
ได้
อย่า <laughs> มารีวิวที่นี้ลงคลิปนะ
อันนี้ของหนูยังไม่กี่วันก็หักแล้วนะ
<laughs> หลักฐานชัดเจนมาก นี่นะ
ค่ะ
อืม
นี่เป็นข้าวโพดอะไรคะ ข้าวโพดเหลืองเหรอ
ข้าวเหนียวค่ะม่วง
จริงเหรอ อ๋อ ข้าวโพดข้าวเหนียว
ค่ะวันที่20เนี่ยค่ะ
อ๋อ นี่พร้อมใกล้จะหักได้แล้วนะ ปกติแล้วข้าวโพดนี่กี่วันหักได้คะ
6 4 วันค่ะ
2 เดือน2 เดือนเก็บผลผลิตได้
2 เดือนหรือ4 วัน
ก็4 วัน4 วันไม่ต้องไปนับหรอก
เพราะว่าถ้า62มันยังต้มไม่ได้ค่ะ
อ๋อจริงเหรอ
แต่ถ้าใช่
ต้องเป๊ะด้วย
ต้อง64 วันให้มันเหลืองนิดนึงต้มแล้วเม็ดมันจะไม่ยุบแล้วมันก็จะหวานนุ่มพอดี
อ๋อ อ๋อเริ่มจากวันที่เราปลูก
อืม
ลงเม็ดเลยค่ะ
เลยใช่ไหม ลงเม็ดเลยนับเลย
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ใส่น้ำลง
โอเคค่ะโอเคค่ะผู้ชมเห็นไหมคะแล้วก็โอ้ยชอบจังเลยบรรยากาศทิวทัศน์ล้อมรอบค่ะ ดูค่ะดูเนี่ยเจ้าของที่นะล้อมรั้วเอาไว้ให้แบบนี้ค่ะสุดรั้วตรงนี้แล้วก็ไปด้านนู้นก็มีแนวรั้วเห็นไหมคะ ด้านนู้นมีแนวรั้วแล้วก็ด้านนี้ค่ะปลูกข้าวโพด ตรงที่ปลูกข้าวโพดเนี่ยกี่ไร่คะเนี่ย2 ไร่ได้ไหม
จะกั้นเป็นล็อกค่ะเนี่ยจากท้ายเนี่ยไปถึงตรงเสมออะเขาบอก2 ไร่กับอีกงาน
กว้างมาก
โอเคเดี๋ยวเดินกลับเดี๋ยวเราจะไปถ่ายด้านหน้าให้ผู้ชมชม นี่ค่ะ
อย่าบอกว่ารถไถมาเวลานี้อีกนะ หนูให้
<laughs>
รถไถ
รถไถหนูให้มันมาปั่นดินตรงนั้นไงหนูจะปลูกข้าวโพด
อืมดินมันสีแดงแต่ว่ามันก็สมบูรณ์ดีใช่ไหมคะไม่เกี่ยว
อ๋อ
ใช่ค่ะ
กับสีใช่ไหมคะ
ไม่เกี่ยวค่ะอันนี้คือ
เอาแล้วถ้าเ
อืม
งาม
กิดผู้ชมทางบ้านเนี่ยมาซื้อตอนที่ยัง1
อืมนี่ โอ้โห
เดือนเราหักข้าวโพดเนี่ยเขามาซื้อก่อนเนี่ย
หนูว่าแล้วจริงๆด้วยรถไถ
ยกข้าวโพดให้ด้วยไหม
<laughs>
มาให้ไม่ได้ค่ะเพราะว่ามันมีออเดอร์ลูกค้าแล้ว แกก็มาเลยแกวันไหนเนี่ยจองกันเป็นล็อกๆเลยอะ
มีออเดอร์เองต่างหากไม่ธรรมดา
ใช่ แล้วหนูไม่ได้ไปนั่ง
อ๋อ
เออ
ขายที่ตลาดหนูขายที่บ้านนี่เลย
เออออเดอร์เขามาเอาเองเลยค่ะ
โอ้ดีจังเลยอ่ะ มี
แล้วที่
อืม
ออเดอร์เอง
ส่งเลยโลละ15 บาทส่งหมดเลย
อ
ส่งหมดืเลย
ม
ค่ะถ้าต้มหนูก็ต้มส่งวัดเขาทะลุเนี่ยพี่ตรงนี้วัดเขาทะลุเห็นไหม
แล้วปลูกได้ทั้งปีด้วย
อืม
ทั้งปีค่ะเพราะว่าน้ำมันไม่แห้ง
อ๋ออุ้ยตายแล้วเนี่ยเอาแค่รายได้จากปลูกข้าวโพดนี่ก็พอแล้วนะ ก็อยู่ได้แล้วนะ
ใช่ถ้าหนูไม่คิดว่าหนูจะไปอยู่กับลูกกันหนูไหม
ปอ
อืม
ยอดกฐิน
โอ้
ใช่
ไม่เอาแล้วค่ะเบื่อ
อันนี้กินได้
งามมากเลย
เบื่อมองมะละกอดีกว่าถ้ามันกรอบนะเนี่ย
งาม <laughs>
อันนี้กินได้เพราะมันไม่ใช่กระถิ่นยักษ์
ดูค่ะล้อมรั้วด้วยเนี่ยผักชะอมกินได้ด้วยโอ้เจ้าพระคุณเอ้ย
อืม มีมักมีนี่มีมะระด้วยนู่นตรงนู้นมะระขี้นกตรงริมนู้น
ไหน
อันนี้ หนูปลูกสะเดาไว้สะเดากิ
เดี๋ยวเราจะพาผู้ชมทางบ้านไป
นดอก
อ๋อไปทอด
แล้วนี่ก็ต้น
ดูบ้านนะคะ
โห
สะตอ
ว่าเป็นยังไงค่ะ
อันนี้ทอดไข่ได้กระทะหนึ่งเลยนะเนี่ย
บ้านพร้อมอยู่นะคะเพราะว่าปัจจุบันนี้เจ้าของบ้านก็พักอาศัยอยู่ที่นี่นะคะ
อันนี้สตอนี่กินได้แล้วออกได้2-3 ปีแล้ว
อย่าง
อ๋อค่ะ
ท่านให้เหตุผลมาว่าลูกชายจะแต่งค่ะลูกชายจะแต่งแล้วก็ไปซื้อบ้านอยู่ข้างนอกแล้วก็จะออก
โอ้นี่เห็นไหม
ต้องเอาเงินสินสอดด้วยไง
ไปอยู่ข้างนอกค่ะ
เห็นไหม
เรื่อง
ก็เลย
โอ้
เรื่อง
จะขายที่แปลงนี้นะ
โหงามงาม
มาละเพียบเลยเจ๊ไม่รู้นะ
ถ้าท่านใดสนใจ เบอร์อยู่ใต้คลิปนะคะผู้ชมค่ะเบอร์อยู่ใต้คลิปค่ะเดี๋ยวเราจะพาผู้ชมเดินลัดไปตรงนี้นะคะ
อืม อืม
เข้าไปได้เลยค่ะพี่
ได้เลยใช่ไหม
ได้ค่ะ ห้องหนู3ห้องนอนแล้วก็2ห้องน้ำ
บ้านมี 3 มีอะไรแถมมั้งคะในบ้าน
ห้องน้ำมันมีทั้งในตัวบ้านแล้วก็ข้างนอก มีแต่บ้านที่
ไม่มีแอร์แถมใช่ไหมคะ
ไม่มีค่ะเพราะหนูบ้านหนูไม่ได้ติดแอร์
อ๋อเพราะว่าที่นี่บรรยากาศดีเนาะ
ชอบจังเลยมะละกองามงาม
ค่ะเพราะแค่เปิดพัดลมก็ไม่นั่นแล้ว
อ๋อ
เย็นสบายค่ะ
ไม่มีแอร์แถมค่ะไม่มีแอร์แถม คือหลังนี้ถ้าผู้ซื้อสนใจอยากจะได้อยากจะเก็บไว้ renovate เราก็ไม่ต้องทุบใช่ไหมคะ ก็ยกให้ไปเลยใช่ไหมคะ
ก็ทีนี้แม่เขาจะยกให้ลูกสาวคนเล็กเขา
นี่นะ
ค่ะให้น้องสาวรื้อไปปลูกตรงนั้น
อ๋อก็เลยต้องจะรื้อเอาเป็นว่ารื้อนะ เอาเป็นว่าหลังนี้รื้อ
ค่ะเขาจะเอารื้อไปปลูกตรงนั้น
หลังนี้รื้อนะคะผู้ชมค่ะหลังนี้รื้อค่ะให้หลังนี้ค่ะให้หลังนี้ให้บ้านหลังนี้
จะเป็น
นี่นะขออนุญาตชมข้างในหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวจะพาผู้ชมเข้าไปดูข้างในนะ
ลมลื่นน่าอยู่ค่ะ
เย็นลมเย็น
ชมพอเป็นพิธีค่ะเราจะไม่ละลาบละล้วงขอดูห้องนอนนะคะผู้ชมค่ะเข้ามาด้านใน
อันนี้ห้องนอน2ห้อง
เปิดไฟหน่อยได้ไหมคะ เข้ามาดูด้านในกันค่ะก็คือบ้านจะเป็นลักษณะนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องโล่งๆนะคะโดยที่เอาตู้มากั้นไว้ค่ะแล้วก็จะมีห้องนอนตรงนี้มีห้องนอนอยู่2ห้องนะคะโอเคค่ะ
ห้องช่างมันจะรกนะคะ
ห้องนอน2ห้องค่ะ
3ห้องที่ห้องนอนหนูอีกห้องหนึ่ง
อ๋อ มีห้องนอนทั้งหมด3ห้อง
ค่ะมีห้องนอน
มืด
แล้ว
มืดตื้อๆค่ะมืดตื้อๆกล้องเปิดไฟโอเค
ประตูหลังบ้าน
สว่างขึ้นมาหน่อยนึง
ค่ะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำในบ้าน
ห้องน้ำในบ้าน
ค่ะ
แล้วในห้องนอนมีห้องไหนที่มีห้องน้ำในตัวไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะ
ก็จะมีห้องน้ำในบ้านแล้วก็ห้องน้ำข้างนอกอีกห้องหนึ่ง
มีห้องน้ำข้างนอกแค่ห้องเดียว มีห้องน้ำในบ้านห้องหนึ่งแล้วก็นอกบ้านอีกห้องหนึ่งนะคะ
ใช่ค่ะใช่
อ๋อโอเค
นี่ห้องนอนหนูจะเป็นใหญ่หน่อย
อ๋อถ้าห้องนี้จะใหญ่หน่อยนะคะ
ค่ะ
โอเคค่ะ โอเคขอบคุณมาก ดูค่ะร่มรื่นมากเลยนะอยู่จอมบึงค่ะอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีค่ะปอแล้วที่ดินแปลงนี้4ไร่97ตารางวา
ค่ะ
เจ้าของที่บอกขายราคาเท่าไหร่คะ
ไร่ละ700,000ค่ะ
ไร่ละ 700,000ทั้งหมด4 ไร่
ค่ะ 4 ไร่กับ97ตารางวา
97 ตารางวา
ค่ะ
บวกลบคูณหารเองนะคะว่ารวมแล้วราคาเท่าไหร่
ค่ะ
แล้วก็ขายพร้อมบ้าน
ค่ะ
พร้อมบ้านพร้อมสิ่งปลูกสร้างตรงนี้รื้อไหมคะด้านหลังนี้ให้ไหมคะ
ให้ค่ะ
ให้ด้านหลังนี้ให้นะโอ้โหไม้ทั้งนั้นเลย
ค่ะ มันเป็นโรงรถค่ะ
ไม้ทั้งนั้นเลยนะคะนี่ค่ะเนี่ยตรงนี้ให้นะคะ ลงเก็บของเนี่ยเคลียร์ออกดีๆและอย่างที่เราถ่ายให้ผู้ชมชมค่ะ โอ้แค่เฉพาะไม้3ต้นเนี่ยหลายตังค์แล้วเนี่ยเจ้าพระคุณขานี่เห็นไหมคะเนี่ยเห็นไหมถ้าท่านใดสนใจค่ะสามารถโทรมาสอบถามได้นะคะ4ไร่97ตารางวาค่ะราคานี้ทิวทัศน์สวยๆแบบนี้ค่ะราคานี้ต่อรองได้อีกไหมปอ
ได้นิดหน่อยค่ะ
ต่อรองได้อีกนิดหน่อยนะคะ ท่านใดสนใจก็โทรมาต่อรองกันโทรมาคุยกันค่ะ ค่ะก่อนจากกันค่ะ มาดูบอนสีสวยๆค่ะตะละแม่กุสุมา
เนี่ยแม่ว่า
อันนี้
วนไม่หาจนได้
เจ้ากรุงไกเซอร์ค่ะ ก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามนะคะ ตามกันต่อนะคะ ว่าคลิปหน้าเราจะพาทุกท่านไปชมที่ดินสวยๆที่ไหนอีกค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ